นี่มันเกิดอะไรขึ้นวะเนี่ยทำไมแบมเขาเป็นอย่างนี้อ่ะ แบมเขามาอยู่หลังรถหนุ่งได้ยังไงอ่ะ
หรือว่า พวกพวกเราเมาแล้วจำเหี้ยอะไรไม่ได้ แล้วเผลอฆ่าเขาวะ
มึงจะบ้าเหรอ คนอย่างเราเนี่ยจะฆ่าใครได้
ไม่ฆ่าไม่ได้เหี้ยอะไรมึงดูศพดินอนตาเหลือก
กูรู้แล้วนี่คือศพแต่พวกเราไม่ได้ฆ่าหรอกเว้ย
แล้วถ้าเราไม่ได้ฆ่าแล้วใครฆ่าวะ แล้วแบมเขาตายได้ยังไงอ่ะ
โอ้ยกูก็ไม่รู้ว่าจำหาอะไรไม่ได้เหมือนกันนี่แหละ ถ้าจะมีใครทำเขาตาย ก็มึงแหละไอ้จ๊อก เอาเหล้าหมักเหี้ยอะไรไม่รู้ไปกินเมื่อคืนอ่ะ
ใช่ เหล้ากู แต่มันเป็นเหล้ารีวิวที่กูห้ามพวกมึงแดก แล้วมึงเอาไปเปิดแดกกันทำเหี้ยอะไรกันอ่ะ
กูไม่ได้เปิด ไอ้เหี้ยเต้ยเป็นคนเปิดต่างหาก
ไป จัดไป
ไอ้กูหาเหล้าให้มึงกินกูผิดอะไรเนี่ย
อ้าว ก็ ถ้าไอ้ดุงไม่หยิบเหล้าให้กู แล้วก็มึงพวกมึงไม่แดกเหล้ากันหมดอ่ะ กูก็ไม่เปิดหรอก
มานี่ มึงพูดอย่างนี้ได้ไง ถ้ามึงไม่เปิดทุกคนก็ไม่แดกหรอก มึงอะผิดไอ้เตอร์
เหี้ยวะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เปิดอะไรให้แบบกินทำไมแบบเป็นอย่างนั้นน่ะ
เจโน
ฆาตกรรมจำไม่ได้ ดูย้อนหลังเต็มๆที่เดียวทางแอป oneD ดูสดทางช่องวัน สามสิบเอ็ด และแอป oneD.